ผม ตัดผมแต่ไว้ข้างหน้า
อืมโรปราเลย นี่คือจะเก่ง
ตัดผมแล้วครับ ตัดผม
อ้าวเดินเดินได้แล้ว นะไปถ่ายรูปโยตาได้ไง
ตัดผม ตัดผมนี่ช่างช่างช่าง
โอ้
ดูช่างเด้อดูช่างตัดผม
เอาไปทำไมช่างนะ
ช่างยังหวีผมอีก แล้วคนตัดหวีไหม ช่างก็อยากหล่อเหมือนกันนะ เออ แล้วตัดแล้ว
ชอบไปเลย
ตัดแล้ว ตัดผมเอาไว้ข้างหน้าโอ้ยเขาเป็นหนุ่มแล้ว
เออ
เออ
มันจะโชว์โล่จ่ายไม่ไหวนี่ เออไม่รู้เนาะ
ตัดผมที่บ้านเราจะชิน
มาได้ให้แม่ดูก่อน
<laughs>
นะมาได้ให้พ่อดูอ่ะ แม่ก็โม่เล็กกว่าปีใหม่
เตมันมอตี
มันโม่
หมอกรอยแต่ก็หมอย
โม่ขึ้นแม่กันนอกว่าสักหน่อยเนาะ เฮ้ยยังแม่เนี่ยเดี๋ยวเขาดัดอย่างนี้ มึงคุยหยับรึ เอ๊ เจ้าบนเจ้าแล้วแม่ดีกว่า
อาชีพ ตอนที่เขาไปเป็น ทหารที่นี้ เขาออกมาเขาก็เปิดร้านตัดผมเลย เป็นทหารก็เลยไปตัดผม ที่ทหาร
นักมวย
ก็เลยมา ตัดผมให้เด็กๆหรือผู้ใหญ่ก็ได้ หัวละ30 บาท ที่บ้านหัวเสือ ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อ มาตัดเด้อนี่
เออ
หัวละ30 บาท ไม่แพง ที่บ้านหัวเสือ
อืม
ดูช่างเด้อนี่
ตัดคิ้วด้วย
ตัดอะไรครับ
คิ้วตรงนี้
ตัดคิ้วด้วย โอ้ย
<laughs>
อาจารย์ช่วยที อาจารย์จะช่วยที ช่วยทีเด้อ
ตัดคิ้วยังไง ตัดคิ้วก็เป็นพระนะดิ
ให้มันเป็นแบบนี้
เออ ให้มันเป็นแบบนี้
ดู ตัดผมเสร็จ ดู มาตัดนี่มันสวย
เขาสั่งช่างสิ เด็กน้อยนี่
ให้ช่างเอาข้างหน้าออก
ไม่
นี่เอาจะชินเด้อนี่เฮ้ย จ้าเฮ้ยได้นี่ ดูเด้อทุกคน
เออ เออ เห็นไหม
เอาจะดอนนี่ จ้าเฮ้ย นี่สเกาเอา
โอ้ย
สเกาเอาเฮ้ย เคยจำ
สเกาที่ว่าโมตี้
เออ ดูเขาตัดเย็บเย็บเย็บเนี่ยจะเสร็จแล้วนี่ ยังกี่นาทีนี่
เออ ทุกคน ทุกคน ทุกคนเลย เอาทรงนกขมิ้นเด้อ บางบอกอาจารย์เด้อ ทรงนกขมิ้น นกขมิ้น ไอ้นกขมิ้นตัวผู้นะ มันจะมีจะปอยจะปอยอย่างแจงนะ
มีเพื่อน มีเพื่อนมารอด้วย ทีแรกว่าจะไม่ตัด มีเพื่อนมาด้วยก็เลยตัด
นี่นะ แม่เลย ไหนลองดูดิหนู เอาไม้แค่นี้ไหม ยาวเกินไหมนี่ ตาว่าก็ยาวเกิน ตาบอกว่ายาว ฮะ มันดำเกิน
เอาออกอีก ดำ มันดำเกิน เอาออกอีก
เกินนะ พอไหม ตกลงไหม
ฮะ
ตกลงไหม เอาออกหน่อยนึง เอาน้อย
ไม่
เอาออกหน่อยนิดนึง มันยังดำอยู่
ไม่
ไม่ ไอ้ข้างหน้าน่ะพอแล้ว แต่ไอ้ข้างบนน่ะเอาออกหน่อย
เนี่ยลามไปพอ
แล้วคุณครูไม่ว่าเหรอ
ไม่
ถ้าคุณครูว่าก็มาตัดใหม่
ไม่ อยากตัดคิ้วด้วย
เออ ตาจะทำให้ ตรงไหนที่มันเกเร ตาจะทำให้เลย
ไอ้ระไง บอนเตรนี่ก็ซักๆ แดด่างมาจรึนะ ก็เลิกด่างไป เลิกก็เต้าสายยบนู่นนะ เออ โอ้ ทมมาตั้ง 2 เมตรเนาะ ทดอุ่นๆ ทดนะ เตงสิไอ้ โอ้ย กู้ชีพกู้ภัยว่าตัวโย โยตัวปล่อยทุกตราเต้ กู้ชีพกู้ภัยเนาะ อันนี้เอาจารย์นี่ ឆ្នាំហើយ ថាមកកាត់សក់មកប្រហែលឆ្នាំហើយ ได้ 10 ปีแล้วนี่
เป็น 10
เนาะ 10 20 ปีให้เนาะ
20 ปีมาตั้งแต่อายุ 22
ตั้งแต่อายุ 22 แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่
เข้า 60 แล้ว
ตัดผมตั้งแต่อายุ 22 ตอนนี้ 60 แล้ว ตัดมานานมากแล้ว
22 ปลดมาจากทหาร
มาจากทหารก็ต่อ
เลย 21 ก็ไป 22 ปลด
เออ
23 โอ้ย
<laughs> ตัดผม ตัดผม เป็นช่าง
ทีหลังตัดผมง่ายๆ หน่อยนะ
<laughs>
เอ๊ะ มันคราบเยอะนี่ จะออกไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้เขาไปสระผมเอา
ครูบ้านเจ้าอะไร ครู
เต บ้านเต
โอ้ย
มันบ้านสืบสกุลไอเตว่า
ครูกล้วยก็มา ค
รูกิ๊กก็บ่ได้ ครูใหญ่ก็มาน
หลวงพ่อก็มาได้อีก
หลวงพ่อก็อยู่วัด
โอ้ย ไอ้นาวาแกเปิดร้านเนี่ย
ตรงนี้หมอยไหม ไม่รู้ดิ ไม่เหรอ หล่อแล้ว หล่อแล้ว โอ้ หล่อแล้ว เอาจ้ะ ตัด ลุงจะเอาคิ้วออกอีก ดู ดู นู่น <laughs> มันจะทำอะไรนี่ ทำอะไร ดู ดู มันจะเอาคิ้วออกนี่ โอ้ย เด็กอะไรแบบนี้
แม่โยเจง
นี่ เออ
โยเจง
เออ กัดเอาคิ้วออก โอ้ย ดู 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 ไหนดูก่อน ดูก่อน ไปแล้วหนู กลับแล้ว กลับแล้วหนู ช่างกวาดแล้ว กวาดผมแล้วนี่ กวาดผม ดูวัน แป๊บเดียวนี่ 1 ชั่วโมงเนี่ย ได้หลายหัวอยู่นะ นี่มาจากป่า มาแล้วก็ตัด แล้วก็กวาด ตัดเองกวาดเองนะจ๊ะ